สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม
ครับผม
นี่ก็จะเป็น reaction กับตัว Official Teaser นะครับกับอ่ากับซีรีส์ไม่ใช่ภาพยนตร์
อือฮึ
อืม
สิ กับซีรีส์นะครับ ซีรีส์ที่เป็นภาคต่อ
อืม
ก็เป็นน่าจะเป็นภาคแยกแหละ ออกมาอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่
ใช่ใช่ภาคแยก
นะครับจาก ตัวของ WHY R U The Series
ครับผม
อันนี้ก็ตามนะคือสายฟ้าซน Story
ฟ้าซน Story
อ่
นั่นเอง
ครับผม
า
ซึ่งก็จริงๆแล้วเป็นตามคำเรียกร้องของแฟนแหละ เพราะว่าใน WHY R U มันก็ด้วยตอนนั้นช่วงติดโควิด
อืม ใช่หลาย
มันก็
ใช่
อย่าง
เลยถ่ายทำใน story ของตัวของฝั่งสายฟ้าซนไม่เยอะ
ไม่เต็มที่
อือฮึใช่
ไม่เต็มที่เขาก็เลยเหมือนทำแยกมาให้เพิ่มเติม
อืม
เพื่อขยาย
อ่า
เพื่อขยาย
เรื่องราวอ่ะฮะ
สิ่งที่ขาดหายไป
สิ่งที่ขาดหายไปสิ่งที่แฟนๆอยากจะเห็น
ใช่
อ่า
เพิ่มเติมว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเอาจริงๆแล้วในชีวิตของคนสองคนอ่ะ
ครับผม
มันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไปจนจบมันก็ไม่ได้
อ่า ใช่
ใช่
มันก็ต้องมีเหตุการณ์อื่นอีกที่ทำให้อาจจะให้ไม่เข้าใจกันหรือมีดราม่าอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรตัวเงี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนทำแยกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวของ
อืม ใช่ครับ
Official Teaser นะครับกับสายฟ้าซน
ครับผม
Story จะเป็นยังไงนะครับ
มึงมีเรื่องอะไรจะคุยกับกู
คือ คือกู
ทำให้เหมือนเขาโกรธกันเลยล่ะ
เออ
มึงกับกูไม่รู้จักกันจริงๆหรอวะ
ฮะ
ฮะคือ
เราสองคนไม่เคยสนิทกันหรอ
จะบอกว่าไม่รู้จักก็ไม่ได้อะ
เออ
แต่เราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
เหรอ
ตัวสนิทนะ
เออ
พบกับเรื่องราวที่ขาดหายของสายฟ้าซน
เรื่องราวที่ขาดหาย อืม
มันคือเรื่องจริงหรือแค่ในนิยาย
อืม
ซอนขอโทษนะพี่ซน
ขอโทษ
เอาพี่ไปเป็นตัวละครในนิยาย
อืม
อ๋อ
แต่ว่าของพี่กับพี่สายฟ้าซอนลบหมดแล้วนะ
เอ้า
เอ้า
อ้าว
ซอนลบทำไมอ่ะ
ก็เมื่อเช้าดิ กูนั่งอยู่ที่สนามบาสใช่ปะ
อ่ะฮะ
แล้วสายเดินผ่านกู
เออ
แม่งทำเหมือนไม่รู้จักกูสักนิดนึงอะ
เอ้า
แล้วมันจะทักมึงทำไมอ่ะ
ถูก
มึงกับมันไม่ได้สนิทกันในโซน
เอ้า
เอ้า
กูยอมให้แม่งเป็นแบบนิยายก็ได้อะแต่มึงไม่เป็นแบบนี้ได้ไหมสายฟ้า ไม่ทำแบบนี้ได้ไหม
โอ้ย
แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม
อ๋อ โอ้โห
หรือให้เป็นแค่คนรู้ใจ รู้ใจแต่ไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหรเธอจะรู้ใจฉัน นี่คือความรักใช่ไหม หรืออะไรที่เธอต้องการ
เอ้า
ทุกนาทีที่ยืนข้างกันแค่อยากยืนยันคำนั้น
เอ้ยน่ารักจัง
กับเธอ
โอ้ย ศูนย์
กระจกบางขวางใจ
ทุกวันพฤหัสสี่ทุ่ม
เปิดยังไง
อืม
เริ่มยี่สิบหก
เริ่มยี่สิบหก
ไม่ออก
อ๋อ
ถ้ารักมันกลายเป็นเรื่องพลิกล็อก
มาต่อ
แล้วฉันจะทำยังไง
โอ้โห
โอ้ ไม่มันเป็นดราม่างั้นนะ
อ่ะ เออ
เออ
แต่ก็พอดู teaser น่าจะรู้ว่าอ่ะเขาเขาเขาขึ้นต้นมาก่อนว่าชีวิตจริงมัน
อ่า อืม
ไม่เหมือน
อาจจะไม่เหมือนในนิยาย
อ่าฮะ
นิยาย
ก็คือจริงๆแล้วเรื่องตอน WHY R U เนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นทั้งหมดก็เพราะว่าการเขียนนิยายของซอน
อ่า ของซอน
ใช่
ที่เอาตัวละครก็คือพี่ชายของเขาก็คือโซนกับสายฟ้ามาเป็นคู่
อ่าใช่
ใช่แล้วตอนนั้น
กัน
อ่า
ซนสาบานว่าเออแบบว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนเนี่ยให้ชีวิตพี่อะเป็นเหมือนในนิยายเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เอออะไรงั้นน่ะ
ก็เลยทำให้ชีวิตเขากับสายฟ้าเนี่ยอยู่
น่าจะเป็นอย่างนั้น
สนิทกัน
เฉยก็ มีเอ่อปฏิกิริยาต่อกันก็คือมีความสัมพันธ์ต่อกันเหมือน
เออ
อือหือ
ที่นิยายที่ซอนเขียน
เออ
อืม
เออ
แต่ตัวของซอนเองนี่น่าจะคิดว่าพี่อ่ะยังไม่โอเค
อ่า เออ
อืม
แต่จริงๆก็คือพี่โอเคแล้วนะ
ใช
อ่าฮะ
ถ้าเราได้ได้ดูไอตัว
่
WHY R U มาแล้วก็จะ
อ่า
อ่า
รู้ว่าพี่อ่าสายฟ้ากับโซนเนี่ยเขาโอเคกัน
ฮะ
อืม
แล้ว
โอเคมาก
แต่ตัวของซอนเองน่าจะยังไม่
ยังไม่รู้อ่ะเออ
คิดว่าไม่รู้ก็เลยรู้สึกผิดก็เลยไปลบ
อืม
อ่า
นิยายออก
อ่า
ใช่
พอไปลบนิยายออกปุ๊บมันก็เลยทำให้ story ของของคู่เนี่ยเขาเปลี่ยนไป
อ่าเออ
หายไป
แล้วไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบกับคู่นะ
ใช่
อืม
ทุกคน
เออ
ที่อยู่แบบรอบๆตัวเขาก็
อ่ะฮะก็
ใช่
รู้สึกว่าเออ
รู้รับรู้ว่าแบบ เอ้า ไม่ได้สนิทกันเออ
การ
อืม
เอออันนี้จากเท่าที่ดูในใน
อะไรอย่างนี้
teaser นะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าในในในซีรีส์จริงจะเป็นยังไง
อืม
นั่นแหละก็เลยทำให้เหมือนแบบเขาไม่สนิทกัน
อ่าเหมือน
แต่ว่าคำพูดของตัวสายฟ้า
อืม
เขาก็บอกว่ามันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเอ๊ะมันยังไง
อ่ะฮะ นั่นน่ะสิเพราะว่ามันมีฉากที่แบบเหมือน
เนี่ย
เอ่อ ตอนที่ เอ่อ ซนเนี่ยไปนอนฟังเหมือนฟังเพลง สายฟ้าเล่นบาส
อ่า
แล้วก็เหมือนมีแอบชำเลืองมองเบาๆเออ
อ่าฮะ อืม
อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าเอ๊ะ
เออใช่ไหม
หรือจะเป็นเพราะสาเหตุอื่น เออ หรือยังไง
อื่นหรือเปล่าใช่ไหมเพราะ
เออ
เออ
ว่าจะมีฉากที่เห็นเหมือนสายฟ้าไปตากฝนด้วยปะ
อ่าอันนั้นน่า
ก็เหมือนแซร้องไห้
อันนั้นน่าจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มแบบเข้าหากันแล้วแบบ
เออหรือเปล่า
เอาถ้าพูดตรงๆมันก็เหมือนแบบมาทำความรู้จักกันใหม่
กันใหม่ใช่
อืม
เออ ถ้าดูจากแบบตอนเนี้ยนะที่เห็น เออ
เออแต่เห็นฉากโซนร้องไห้นี่แบบฟูมฟายมากเลยนะ
ใช่แต่เหมือนไปทางฝั่งโซนอะที่แบบว่าจะรู้อยู่คนเดียว
อืม
เออ
เออว่าแบบว่า
อืม เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่มีอะไรเออว่าแบบ
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแต่ว่าตัวเองไม่ได้เปลี่ยนไง
บ้างเลย
อืม
เออแต่ไม่ได้เปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่คนรอบข้างอย่างเดียว
ใช่ ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ทุกอย่างก็คือเป็นไปตามนิยายของซอนอีกแล้ว
อ่ะฮะ
อืม
ก็คือทุกก็คือซอนเป็นคนเขียนบท
อ่า
อืม
เป็นคนดำเนินเรื่องทั้งหมด
ใช่
ใช่เป็นผู้กำกับ
เป็นผู้กำกับ ไม่ใช่ผู้กำกับของชีวิต
หรือว่า หรือว่าแบบว่าตอนหลังใส่
<laughs>
เออ ไม่ใช่ ซน ซนอาจจะแบบว่ามาขอให้ซอนเนี่ยเขียนให้ใหม่หรือเปล่า
ช่วยเขียนใหม่ปะเออ
อืมอืม
เออ
มีสิทธิ์
เออ
เออเป็นไปได้
เพราะว่าถ้าเกิดเขาเปิดมาแบบนั้นว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามนิยายของซอนน่ะก็อาจจะเป็นทางเดียวที่ซอนที่ตัวซอนเองเขาคิดได้
อืม อืม อ่า
ก็เลยอาจจะให้ตัวซอนเขียนมาใหม่
หรือจะเป็นนะแบบพี่ชายเข้าใจว่าเออน้องทำเพื่อหวังดีพี่ชายแต่แล้วก็ไม่ได้ขอแต่ว่าตัวเองขอไปทำความสัมพันธ์เองที่ไม่ต้องพึ่ง
เออเออ เอง
อ่
ถูกอันนี้จะเป็นไปได้
อืม
าอืม
ที่สุด
อ่า
เพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากเรื่องจริง
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวซอนเองอาจจะไม่ไม่ได้ขอให้เขียนใหม่แต่อาจจะขอทำทุกอย่างด้วยตัวเองก็คือ
อืม อ่า ด้วยตัวเอง
ใช่ฮะ
ให้มันเกิดจากเรียวๆจริงๆอ่ะ
อืม
ใช่ความรู้สึกตัวเอง
เออจริงๆอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
อืม
อือฮึ
อ่า
เพราะว่า story ตอนแรกของเขาตอนเริ่มคือเขาไม่ถูกกัน
ใช่
ใช่
เออทีเนี้ยมันก็จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งในตัว
อืม
Official วันจริงที่จะ
ใช่
on air อีกทีก็คือวันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบหก
หก
อืม
พฤศจิกายนนะครับเวลา
ครับผม สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มวันพฤหัส
ครับ
ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ต่อจากตัวแปรรักฉันพอดี
อ่าฮะ
นะก็ดูต่อกันเลยอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
นะ
แน่น
แน่นเลย
แน่นมาก
เราแน่นเลย
<laughs> ใช่
เราเนี่ยแน่นเลย
เออแต่นี่มันต้องดูไงเพราะว่านี้เราดูตั้งแต่
อืม
WHY R U ใช่
ใช
ใช
ไหมเพราะ
่
่
ว่านี้มันก็เป็น story แยกมาก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะตอนนั้นของเอาพูดจริงๆก็คือสายฟ้าซนมันยังไม่สมบูรณ์จริงๆอ่ะ
อืม ใช
อื่ม
ก็อย่างที่อย่างที่แฟนๆทุกคนรู้แหละเพราะว่าเหมือนมันก็แบบยังขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยอัน
อืม อืม
ใช่
นี้มันก็มาเติมเต็มได้
ครับผม
ทำให้แฟนๆแบบหายคิดถึงได้เนาะครับโอเคนี่ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับตัว Reaction Official Teaser นะครับกับสายฟ้าซน
ครับผม
Story
อืม
นะครับผมจากซีรีส์ของเรื่อง WHY R U The Series นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงจะ
ครับผม
enjoy แล้วก็สนุกไปกับเรานะครับ
ครับ
ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก แฮชแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ